ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา จากการลงพื้นที่สำรวจตลาดเจริญกัน เป็นทั้งโซนตลาดสด โซนอาหารแห้ง โซนสินค้าแฟชั่น และเบ็ดเตล็ดอื่นๆ มีผู้มาใช้บริการเฉลี่ย ห้าร้อย คนต่อวัน จากการสำรวจพบปัญหาเรื่องกลิ่นเกิดจากการกำจัดขยะในพื้นที่ตลาดมีจำนวนมาก ทำให้การกำจัดไม่หมดในแต่ละวัน เกิดสะสม ก่อให้เกิดปัญหาเรื่องกลิ่นตามมาผู้จัดทำโครงการได้เล็งเห็นปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นจากขยะ เพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นอัตลักษณ์ บัณฑิตจิตอาสาพัฒนาท้องถิ่น จึงได้จัดทำโครงการสเปรย์ดับกลิ่นจากสมุนไพร เพื่อดับกลิ่นขยะบริเวณตลาดเจริญกันขึ้น วัตถุประสงค์ เพื่อแก้ปัญหากลิ่นเหม็นของขยะบริเวณที่จัดเก็บขยะของตลาด เพื่อศึกษาวิธีการเตรียมส่วนประกอบ วิธีการทำสเปรย์สมุนไพรดับกลิ่นขยะเพื่อเผยแพร่ความรู้ในการเตรียมส่วนประกอบวิธีการทำสเปรย์สมุนไพรดับกลิ่นขยะ วิธีดำเนินโครงการ หนึ่ง การสำรวจพื้นที่โดยศึกษาจากเส้นเวลาหรือไทม์ไลน์และแผนที่เดินดิน สอง ศึกษาหาข้อมูลทางด้านสรรพคุณต่างๆของสมุนไพร ซึ่งผู้จัดทำได้เลือกสมุนไพรในการทำสเปรย์มา ห้า ชนิด สาม เขียนโครงการ เมื่อได้ข้อมูลเกี่ยวกับสมุนไพรทั้ง ห้า ชนิดแล้ว จึงจัดทำโครงการเสนอต่ออาจารย์ เมื่อได้รับอนุมัติโครงการ จึงทำการประสานสถานที่ตลาดเจริญกัน และจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำสเปรย์ดังต่อไปนี้ ตะไคร้ ผลมะกรูด ใบมะกรูด ใบเตย ขมิ้น ข่า แอลกอฮอล์ มีด เขียง หม้อ ทัพพี ที่กรอง ผ้าขาวบาง และขวดสเปรย์ ขั้นตอนการทำ หนึ่ง นำสมุนไพรที่เตรียมไว้มาล้างทำความสะอาด สอง เมื่อล้างสมุนไพรเสร็จแล้วให้นำสมุนไพรมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ สาม นำสมุนไพรที่หั่นไว้มาเทใส่หม้อ และนำเอาแอลกอฮอล์ใส่ในหม้อให้ท่วมสมุนไพร สี่ ต้มโดยใช้ไฟอ่อนๆประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที และในระหว่างที่ต้มให้ใช้ทัพพีคนตลอดเวลา ห้า เมื่อสังเกตเห็นว่าสีแอลกอฮอล์เปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีเขียว และน้ำเริ่มเดือด จะเริ่มมีกลิ่นหอมของสมุนไพรอย่างชัดเจน ก็นำใส่ภาชนะพักไว้ หก กรองเอากากสมุนไพรออก เจ็ด บรรจุใส่ขวดสเปรย์ที่เตรียมไว้ ผลที่ได้จากการดำเนินโครงการ ผู้เข้าอบรมได้บรรลุจุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้ และสเปรย์ดับกลิ่นจากสมุนไพรสามารถช่วยลดกลิ่นเหม็นจากขยะได้จริง กลิ่นคาวแรงจากคาวปลาสามารถดับกลิ่นได้นานถึงหนึ่งวัน ขยะมูลฝอยสามารถดับกลิ่นได้นาน สองถึงสาม วัน และสามารถช่วยลดแมลงวันมาก่อกวนได้อีกด้วย ผลการประเมินโครงการจากผู้เข้าอบรม ยี่สิบ ท่าน และผู้ทดลองใช้สเปรย์ดับกลิ่นจากสมุนไพร สามสิบ ท่าน ได้มาจากแบบสอบถาม ซึ่งสรุปได้ดังต่อไปนี้ ผู้ตอบแบบสอบถามที่เข้ารับในการอบรม ในด้านการจัดการโครงการมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง ด้านความรู้ความเข้าใจอยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุดอยู่ที่ค่าเฉลี่ย สี่จุดห้าห้า ด้านการนำไปใช้อยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุด ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดเก้า สรุปผลการดำเนินโครงการ การดำเนินโครงการสเปรย์ดับกลิ่นจากสมุนไพรเพื่อดับกลิ่นขยะบริเวณตลาดเจริญกัน คุณภาพของสเปรย์ดับกลิ่นจากสมุนไพรใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือกลิ่นคาวต่างๆที่มีกลิ่นค่อนข้างแรง สามารถดับกลิ่นได้นานถึงหนึ่งวัน ขยะอื่นๆสามารถดับกลิ่นได้นาน สองถึงสาม วัน และยังช่วยลดแมลงวันที่มาก่อกวนได้อีกด้วย สิ่งที่ชุมชนได้จากการดำเนินโครงการในครั้งนี้ คือมีความรู้ในการทำสเปรย์ดับกลิ่นสมุนไพรไว้ใช้ลดกลิ่นขยะ ซึ่งใช้ได้จริง เพื่อพื้นที่ในชุมชนที่มีบรรยากาศที่ดี และสุขอนามัยที่ดีขึ้น ซึ่งบรรลุเป้าหมายและจุดประสงค์ของโครงการที่ได้จัดทำขึ้นในขณะนี้ค่ะ ด้านสรุปโครงการ ตัวชี้วัด วัดจากแบบสอบถามผู้เข้าอบรมทั้ง ยี่สิบ ท่าน วัดจากการปฏิบัติจริงในการอบรม และวัดจากแบบสอบถามผู้ทดลองใช้สเปรย์ดับกลิ่นทั้ง สามสิบ ท่าน
แม้เส้นทางฝันเต็มด้วยขวากหนาม แต่ก็พร้อมจะเข้าไปทาง น้องสิขอดูแลอ้ายได้บ่ อยากสิขอจับมือใส่แหวนนิ้ว